นี่นี่ก็ส่วนมากจะเป็นไส้ มื้อนี้เฮามาออกมาอยู่อ่างกายครับออกอ่างดอกกายนะครับ เฮาสิไป เขาเอิ้นว่า หมายหาบนี่ครับ คลิปที่แล้วผมว่าผมสิซื้อเครื่อง ผมก็จัดเครื่องเลยแหละครับพายเมื่อยครับ มื้อนี้สิมากับหมู่สี่คนครับตอนนี้กำลังรออีกผู้หนึ่งอยู่ครับ นี่จานเป้ครับ
เจอเสือ นักล่าปลาตะเพียนของไฟจันเอง หาใส่เด้อ ไปเอาไปนี่นะ ถอดถิ่มเด้อ
เรือเดี่ยงครับพอดีเจอพี่เขาก็ ใจดีครับลากให้ที่เขามาใส่ตะข่าย ด้ามหักนะครับเนี่ยวางอยู่นี่ครับด้ามหัก ผมก็ไม่รู้ครับผมก็เลย ตัดสินใจซื้อเครื่องเรือมา เครื่องตัดหญ้ามา ก็ขับยากอยู่นะครับแต่ดูพี่เขาขับขับไกด์นะครับใช้ไกด์แบบสบายๆครับลากสองลำครับสบายๆเลย นะครับเพื่อนก็รออยู่ฝั่งนู้นนะครับเนี่ยยังไม่ได้มานะครับไปรอบเดียวครับพังแล้ว
เนี่ยตรงนี้ปลามันก็กินดีเนี่ย
เอาเลยภาษาเยอะนะ
ไปอย่างหงกลับอย่างมาเลย อันนี้ใช้แผนสองครับ แผนสองก็เขาลากพี่หมูเขาลากเรือขึ้นมาผมก็เก็บเรือ แล้วก็ขับอ้อมครับขับอ้อมไปตรงที่ ใกล้ๆจุดที่เราไปลงเบ็ดไว้แล้วเราก็ต้องเดินลัดป่าไปนะครับ โอ้ย คำว่าไอ้หมูนี่ช่วยแท้ๆเลย คำว่าไอ้พี่หมูครับที่เขาผ่านมาเขาใส่ตะข่ายเนี่ยผมคงต้องนั่งอยู่กลางน้ำนะครับกว่าจะเอารองเท้าพายน้ำเข้านะครับ ครับ กันยังหลัดธงหลัดปลามากครับ นู่นครับอยู่ฝากต้นไม้ไงครับขับรถอ้อมมา อ้อมมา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 ยางมันได้ปลานี่ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เขาสิไปบ้างครับผมเต้นขาวๆนะครับ ไก่อยู่เด้ ขากลับเลยว่าต้องพูดถึงครับของเต็ม แบก อย่ามาอีกลุยน้ำอีกบ้านนี่ ลึกว่าเพื่อนลึกว่าเพื่อน โอ้จะก็พากันมาหยังบุ เรียกกะห้างย่างกับเมีย นี่บ่ หู้นี่บ่
ยัง
บอมลงไปก่อนดู
เนี่ย เหยียบนี่ละพี่เหยียบไม่นี่ละ มาแมน มาแมนนี่ละ
เขาใส่ยังไว้นี่
นี่ยังไม่นี่
เหยียบไม่เหยียบไม่
ไม่กับปันไม่ไงเนาะ
ไม่รอบนะครับ
มันกูมาหยังเดี๋ยวนี้
อู้เหลือเกิน ซ้ำกันเลยซ้ำกันเลยกับมาทำไม
บอมบอกเสร็จเลยกูก็สบายแล้ว แม่นบอกนี่บ่ล่ะ บอกนี่แหละอะไรวะ
แต่บ่ได้หาปลากลับนี่มึงเอ้ยหาพองกลับแทนล่ะกูว่านี่ คุณ เขาในปลาอีกว่านี่
โอ้ เก็บเบ็ดอยู่เด้อบ่ายสี่โมง อย่าไปเก็บค่ำหลาย ลำบาก แน่นอนละบอม เอาน้ำน้ำ ไม่มีใครเข้ามานะเดี๋ยวรู้แล้ว
มันกูมาตกปลาอยู่น้ำจืดหรือว่าไป อเมอิหยังเกาะ
เอามีซ้อน
อเมซอนบ่ มึงหรือว่าไปลุ่มแม่น้ำในหรือว่า
โอ้
โอ้บรรยากาศดีครับ ผู้ใดเป็นผู้พาพาพามานี่ทางนี้
น้ำมันบอกหืนกัน
โอ้ขนของสองรอบนี่กูว่าใช้เวลาเครื่องมือหมดละ
รอบเดียวรอบเดียวเอาไงก็ต้องเอาให้หมด
เอาเบิดกระถิ่นแม่มาแล้วเนาะ
ว้าย ปล่อยมันต้องแบกล่มด้วยกัน เจ้าไปไหนที่เจ้าจ้างเรือไว้อะ
ฮะ
เจ้าจ้างจ่ายค่าเรือไว้ดิ
จ้างเขาไปส่งไว้สามที่เขาลากไปเมื่อกี้พี่พี่เขาที่เขาชื่อชื่อหมูอ่ะ เขาจะเอาสองร้อยแหละก็เลยให้แกสามร้อยก็ดีกว่านั่งอยู่กลางน้ำใช่ไหมเป้ หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วไม้หับบ่หับของก็หับปลาละ แบกสาดเด้ โอ้
ตายตาย
โอ้รอบเดียวหมดอยู่ดอกเว้ย
รอบเดียวหมด
หมดหมดบ่หมดก็ต้องหมดอะบ่หมดก็ทิ่มแม่งไว้นี่ละ
รอบเดียวเด้อ
เดี๋ยวขออนุญาตไปทำภารกิจก่อนนะครับ คือ ตัดเหยื่อ เฮ็ดเบ็ดตีลงน้ำก่อนเดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งช่วงที่ว่า
คือลงไปไกลแท้
ปลากินแล้วผมสิถ่ายเรื่อยๆเบิดมื้อมื้อนี้ก็สิมาฮอดประมาณ
กูด้วยนะ
แค่บ่ายสามกว่าๆก็น่าจะเก็บของครับเพราะว่าของมันหลาย ของมันหลายเรือก็ห่างก็ย่างกลับ ไกลพร้อม นะครับครับ
จัดให้ ไอ้ รุดว่ะเออเอา งั้นบ่ได้โตเลยนะ